สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยอีกแล้วนะคะ นำความรวยความปังมาฝากท่านผู้ชมในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์เซียนยโสค่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนค่ะพี่น้อง รอบนี้มาตามนัด โอ้โห โสหลังจากแตกปังๆไป 59 ค่ะพี่น้อง ดีใจสุดๆ ดีใจโคตรๆเลย ว่าซั่นอาจารย์ว่านะคะพี่น้อง อยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขก็ต้องอย่างนี้แหละนะคะ หาเลขเด็ดๆ เลขดังๆมาให้กับท่านผู้ชมเอาแบบบินเดี่ยวเลยนะ อาจารย์เซียนยโสนี่ไม่แพ้ใครจริงๆนะคะพี่น้อง วิ่งเป็นวิ่ง จับคู่เป็นจับคู่นะคะพี่น้อง โอ้โห รอบนี้เหมือนกันนะคะ ฟันธงแตกปังแน่นอนนะคะ อย่าทำให้เสียเวลา อย่าดูแล้วนิ่งเฉย ดูแล้วให้รีบจับรีบคว้า อย่าทำให้พลาดโอกาสดีๆนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ อาจารย์บอกว่าไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะได้มาวันนี้หรือเปล่านะคะ ว่าไม่แน่อาจจะเป็นพรุ่งนี้ ว่าซั่น โทรมาหาซ้อเขียวตั้งแต่เดิกพุ้นน่ะพี่น้อง โทรมาบอกซ้อเขียวเนาะ เดี๋ยวกันเด้อซ้อ ว่าซั่น หวยลาวผม ว่าซั่น เอาไว้มื้อ คันบ่บ่ายกับมื้ออื่นเด้อ ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เป็นไง เป็นไง อดไม่ไหว ทนไม่ได้ รีบส่งทันที รีบส่งลาวเลย เห็นไหมนะคะพี่น้อง ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รับรองว่าอย่าพลาดโอกาสก็แล้วกัน เห็นไหม งวดที่แล้ว อาจารย์บอกว่าใครไม่เล่นไม่จับไม่ซื้อ ดูเฉยๆอ่ะเสียใจนะจะบอกให้ ว่าซั่น แม่นอีหลีเนาะพี่น้อง รอบนี้เหมือนกันค่ะพี่น้อง อาจารย์ฟันธงมาแบบไม่กลัวอายด้วยนะ บ่กลัวไผนะ เลขมันมาจริงๆ ว่าซั่น จังได๋ก็แตกกะปัง คันบ่เอาก็เสียใจอีกละงวดนี้ ว่าซั่น บ่ย้านเซียนใดอยากมาท้าชิงกับเซียนยโสมาเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง เซียนยโสพร้อมที่จะรับมือ แตกปังแน่นอน วิ่งไม่มีหลุดด้วยนะคะพี่น้อง แฮงเข้าคักเข้าแน่บัดนี้พี่น้อง บ่แม่นน้อยงวดเด้พี่น้อง เข้ามาหลายงวดติดแล้วเด้นี่นะคะ ว่าวัน 7-8 งวดแล้วบ่พี่น้อง ประมาณนี้ล่ะนะคะ ลองเบิ่งซะแล้ว คันได้เข้า เข้าคักเข้าแน่เด้อพี่น้อง จังใดก็อย่าพลาดการติดตาม กดทุกการแจ้งเตือนไว้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันวันอังคารที่ 25 มีนาคม 68 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหวยลาวออกแล้วนะคะ รีบดูนะ คลิปไหนที่มันเข้าช่องของท่านผู้ชมนะคะ ดีดขึ้นหน้าจอเมื่อไหร่แล้วก็รีบเข้าไปชมเลยนะคะ อย่าให้พลาดโอกาสเด็ดขาดนะ <laughs> สำหรับเซียนแต่ละเซียนนะคะ เสร็จจากคลิปนี้เราจะไปตามปู่คำชนแล้วก็พ่อเซียนเพ็งกันนะคะ ในคลิปเดียวนะคะ แล้วค่อยไปตามของหวยลาวพัฒนาซ้อเขียว แล้วก็สูตรแตกตะบี้ตะบันน่ะนะคะพี่น้อง หลายอันหลายอย่างเนาะ จะเป็นสูตรแตกจากฝั่งลาว สูตรแตกสายใต้ สูตรแตกสายเขมร ซ้อเขียว โอ้ย แตกคักแตกแน่ งวดนี้ก็ได้ ของไผก็แตกเบิด ไม่มีหลุดสักเซียนนะคะพี่น้อง มันจะแตกแบบไหนเท่านั้นแหละ นะคะพี่น้อง รับรองนะคะพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบนี้มีเฮนะคะ ในทุกคลิปทุกแนวทางนะคะ ตั้งใจเอามาฝากท่านผู้ชมจริงๆเลยนะคะ ในทุกตัวเลขทุกแนวทางเนาะ ง่วงบ่ได้ก็ต้องลุกมาเว้า อยากนอนบ่ได้ก็ต้องลุกมาเว้าค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนอนดึกตื่นสวยค่ะพี่น้อง ได้เว้าฮานอยลงหว่างเที่ยงนะคะ เที่ยงพอดีนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ปล่อยลงช่องให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ ลุงส่งลงแล้วนะคะ หวยลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็เซียนหนองหานลงแล้วนะคะ อย่าลืมว่าลุงส่งนะคะ กับเซียนสายลับมีฮานอยให้เราด้วยนะคะ ใครอยากดูคลิปหวยฮานอยเข้าไปชมได้นะคะ อาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ รัฐบาลไทยลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอน เข้าไปดูได้เลยนะคะ ทางช่องของซ้อเขียวนะ ที่อื่นไม่มี มีช่องนี้ช่องเดียว <laughs> นะคะ อาจารย์เซียนยโสมารักเดียวใจเดียวจริงๆค่ะพี่น้อง ไม่ได้ขยายใจความเลยนะคะพี่น้อง เอาแบบฟันธง เอาเน็กๆ เอามันช่องเดียวนี่ล่ะ ให้มันดังไปเลยว่าซั่น คันมันสิดังบ่หาแต่ไปหลายช่องเพิ่นว่านะคะพี่น้อง มันดัง มันดังอยู่ช่องเดียวนะคะพี่น้อง ไหนๆก็จะดันกันให้ดังอยู่แล้วนะคะพี่น้อง จะดันช่องนี้ล่ะว่าซั่น ลาวว่า จะเอาช่องนี้ล่ะให้ใหญ่ให้โตว่าซั่นว่าพี่น้อง <laughs> ก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับอาจารย์เซียนยโสด้วยความหวังดีปรารถนาดีนะคะ ก็ขอให้ความหวังดีนี้พาช่องซ้อเขียวแตกปังจริงๆ รวยๆกันทุกคนนะคะ ทุกคนที่เข้ามาก็ขออย่าให้ผิดหวังกับการรอคอยนะคะ ขอให้โชคลาภแตกปังไปด้วยกัน ผิดถูกเราก็ไม่ได้ว่ากันนะคะ เพราะมันเป็นเพียงแนวทางเนาะ แต่ว่าเมื่อมันเข้าเราก็ดีใจ เมื่อมันไม่เข้าเราก็เสียใจเหมือนกันนะคะพี่น้อง ทุกคนไม่มีความว่าไม่เสียใจนะคะ สมมติว่าท่านผู้ชมได้มาสี่งวดห้างวดติดแล้วนะคะ หลุดงวดเดียวนี่คงไม่เป็นไรหรอกนะคะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ยังดีโอเคอยู่นะคะ อาจารย์เซียนยโสฟันธงการันตีนะคะ ไม่มีกลัวนะคะพี่น้อง ไทยก็ไม่กลัวลงช่องไปแล้วด้วย แล้วฝันดีด้วยนะคะ ไทยบอกว่าออกแท้แน่นอนละซ้อเขียวซั่น ผมมั่นใจเด้ว่าซั่น ผมจั่งใดก็ฝันดีแท้บ่หนำซ้ำนะคะพี่น้อง เป็นอัน เหมือนกับว่ามันมีอะไรเป็นแรงบันดาลดลจิตดลใจน่ะเนาะ ให้มีตัวเลขแนวทาง ให้มีสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านผู้ชมได้ชมอะนะ เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ปลื้มอะนะ สิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้อง ค่อยสิเชื่อ ค่อยสิมั่นใจในตัวเลขแนวทางของเซียนยโสเนาะว่าซั่นนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกอาจารย์เซียนยโสว่าซั่นละ ซ้อเขียวว่าเนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอาจารย์ก็นั่งดูดาวอยู่แล้วนะคะ อยู่ดาวอังคารอยู่แล้วนะคะ บ่มีไผเอาชนะอาจารย์ได้นะคะ <laughs> นะ บ่มีไผเอาชนะได้นะคะ ในคำเว้า <laughs> ตัวเลขนะคะ สูสีเท่ากันหมดเลยทุกอาจารย์นะคะ เท่าเทียมกันนะคะ ไม่มีใครแพ้ใคร แตกปังทุกเซียนนะคะ รับรองรอบนี้ก็ไม่ผิดหวังกับการรอคอยแน่นอนนะคะ อาจารย์ก็พูดจาเย้าหยอกกระชอกกระชั้น พูดจาเย้าหยอกกับท่านผู้ชมมั่งนะคะพี่น้อง เพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมได้เหงานะคะ อาจารย์เซียนยโสฝากให้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะพี่น้อง ฝากถึงท่านผู้ชมทุกคนนั่นแหละนะคะ ถูกหวยน่ะ ให้รวยกันทุกคน เข้ามาชมแล้วอย่าดูเฉยๆ ให้รีบคว้ารีบจับรีบจ่ายแล้วจะได้เงินว่าซั่นนะคะพี่น้อง ไผบ่ซื้อนี่เสียใจเด้อ สิบอกให้ว่าซั่นละว่านะคะ ยังไงก็อย่าให้อาจารย์เสียใจนะคะพี่น้อง ลองฟังเบิ่งจักเทื่อแหน่ก็ได้ดอกนะคะ บางคนบอกว่ารอเลขอาจารย์เซียนยโสค่ะ ซอว่าซั่น แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ได้ซื้อ <laughs> เป็นไง เสียใจซะตั๊ว แม่นบ่ล่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเบิ่งอยู่มันบ่ได้ซื้อว่าซั่นละว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ รอบนี้เอาใหม่นะคะ มันมีไปทุกวัน วันละสามหนนะ มันมีทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละสามหนนะคะพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ โอกาสถูกเยอะนะคะ ถ้าเป็นจั่งซี้แบบพี่น้องเข้าคู่มื้อคู่งวดเนาะ โอ้ย รวยค่ะพี่น้อง <laughs> บ่อึดบ่อยากบ่จนจักคนดอกคนไทยนะคะพี่น้อง ไม่ว่าใครก็ตามทั่วประเทศของเราเนี่ยแหละนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่มีใครจนนะคะพี่น้อง ถ้ามันเข้าแบบเนี้ยนะคะ รับรองนะคะ ไม่มีคนจน มีแต่คนรวยแน่นอน เราจะไปตามความรวยกันต่อที่หวยลาวพัฒนาเซียนยโส งวดวันที่ 26 มีนาคม 68 พร้อม DNA กันจ้า ค่ะ เราก็มาสรุปตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเซียนยโสกันนะคะ เรามาดู DNA กันก่อนเลยนะคะ DNA เซียนยโสแตกวิ่ง 8 แตกวิ่ง 5 จับคู่แตก 59 นะคะ เห็นไหม แตกบนแตกล่างเลยนะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ มาแบบไม่มีหลุดนะคะ ฉุดยังไงก็ไม่อยู่ ตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเซียนยโสนะคะ มาพักหลังนี้เริ่มเข้าบนเข้าล่างในชุดหลักร้อยและหลักพันนะคะ แล้วก็เลขบนตัวท้ายนะคะพี่น้อง มันไม่ค่อยมาในชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างตามใจอาจารย์เซียนยโสเลยนะคะพี่น้อง แต่ก็ยังดีมันเป็นเป้านิ่งให้กับทุกคนนะคะ นี่คือเป้าหมายของคนส่วนมากนะคะ ที่ชอบนะคะพี่น้อง หลักที่มันออกมามากๆ คนเล่นเยอะๆ ก็คือตัวเนี้ย เลขท้ายเนี่ยนะคะพี่น้อง สองตัวท้าย สามตัวท้ายเนี่ยนะคะพี่น้อง ที่ทุกคนชอบมากที่สุดเลยนะคะ ส่วนชุด 6 ตัวหน้า 2 ตัวล่างนะคะ ก็เป็นบางเขตบางพื้นที่นะคะ ที่จะมาเล่นกันนะคะ เอา ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ในงวดต่อไปแล้วกันนะคะ สรุปตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาเซียนยโสนะคะ ของงวดวันที่ 26 มีนาคม 68 นะคะ อาจารย์ให้ความโชคดีมาวิ่ง 1 วิ่ง 8 บนล่างนะคะ จับคู่แตก 18 85 88 37 66 ตัวกัน 26 และ 13 นะคะ รอบนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ อาจารย์มีเด่นมาให้ด้วยนะคะ เด่นเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นี่ 18 นะคะ เด่น 18 ให้ท่านผู้ชมนะคะ ยังไงก็ลองแคปหน้าจอดูนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางอาจารย์ให้เรามาเป็นกรณีพิเศษนะคะ นั่งอยู่ดาววีพุ้นนะพี่น้อง เลขมันพุ่งกระฉูดนะคะ เพิ่นไปนั่งอยู่ไกลเนาะ อยู่ดาววี อยู่ปลายดาวอังคารพุ้นนะคะพี่น้อง จังใดก็ลองพิจารณาสำหรับราคาคุยอาจารย์เซียนยโสพี่น้อง ไม่เคยแพ้ใคร ไม่กลัวใครในตัวเลข ใครว่าเก่งว่าเก่งเข้ามาชิงกันได้เลย ว่าซั่นพี่น้อง มึงดู จับตาจ้องถ้าเบิ่งแต่หมู่ได้ จักหมู่เบิ่งเพิ่นบ่ก็บ่จักนะคะพี่น้อง เกิดการท้าชิงเกิดขึ้น มวยคู่ใดจะชกต่อไปกับอาจารย์เซียนยโสก็เรียนเชิญได้นะคะ ลองมาท้าชิงกับหวยลาวเซียนยโสกันหน่อยนะคะ งวดวันที่ 26 มีนาคม 68 ใครว่าเจ๋งรีบมาได้เลย เซียนยโสจัดให้วิ่ง 1 และ 8 บนล่างนะคะ จับคู่เด่น 18 85 88 37 และ 66 ตัวกัน 26 และ 13 นะคะ ไม่แน่ไม่บอกไม่ชัดเจนไม่ลงช่องนะคะพี่น้อง สำหรับอาจารย์เซียนยโสนะคะ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง แตกปังแน่นอน รอบนี้ไม่ได้นะ ถ้าใครดูแล้วไม่ซื้อเสียใจค่ะพี่น้อง ว่าซั่น ยังไงก็ขอให้สมดังใจปรารถนา ร่ำรวยเงินทองกันทุกทุกคน ฝากความโชคดีเซียนยโสไว้เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง หลังจากนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตามต่อในหวยลาวพัฒนาปู่คำชนและพ่อเซียนเพ็ง หลังจากเข้าสามตัวแตกค่ะพี่น้อง ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ